วันที่ 28 มิถุนายน นายสมศักดิ์ เกียรติสุรนนท์ ประธานรัฐสภา เป็นประธานในพิธีบวงสรวงพระวิญญาณอดีตพระมหากษัตริย์ และบำเพ็ญกุศลทางศาสนา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนารัฐสภา ครบรอบ 81 ปี ณ ประตูชั้น 2 อาคารรัฐสภา 1 รวมทั้งได้สักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว บูชาพระสยามเทวาธิราช พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระภูมิเจ้าที่ โดยมีสมาชิกรัฐสภา และเหล่าข้าราชการเข้าร่วมในพิธีดังกล่าว
บรมราชวโรกาส กราบ
ถัดจากนั้นได้เป็นประธานในพิธีเปิดสำนักงานรัฐสภาจังหวัด โดยถือฤกษ์ชัยเปิดพร้อมกันทั่วประเทศ โดยมีจังหวัดนำร่อง 6 จังหวัด คือ ขอนแก่น อุบลราชธานี ชลบุรี เชียงราย พระนครศรีอยุธยา และสุราษฎร์ธานี ซึ่งเปิดพร้อมกันอย่างเป็นทางการ ณ ห้องโถงอาคารรัฐสภา 1
ย้ำอีกทีนะครับ เพื่อที่จะเดินเข้าหาประชาชนและดึงประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมกับพวกเรารัฐสภาไทย แล้วก็เป้าหมายที่สำคัญคือ การเสริมสร้างให้ประชาธิปไตยของเรา ยั่งยืนและมั่นคงครับ
1เชิญครับ ระบอบประชาธิปไตย และประชาธิปไตยจะได้ความรากฐาน
และในเวลา 16 นาฬิกา นายสมศักดิ์ เกียรติสุรนนท์ ประธานรัฐสภา เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬา 81 ปีรัฐสภาไทย เปิดมิติใหม่ สำนักงานรัฐสภาจังหวัด เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนารัฐสภาครบรอบ 81 ปี ณ สนาม SCG สเตเดียม เมืองทองธานี โดยมีขบวนพาเหรดจากส่วนงานต่างๆของรัฐสภา พร้อมด้วยขบวนพาเหรดจากรัฐสภาประจำจังหวัด 6 จังหวัดนำร่อง
3 2 1
ไป
เอาแล้วนะครับเสียงปรบมือด้วยครับ นี่คือความยิ่งใหญ่
ในการนี้ นายสมศักดิ์ได้เขี่ยลูกฟุตบอลเปิดการแข่งขัน ระหว่างทีมสมาชิกรัฐสภากับทีมช่างภาพและสื่อมวลชน
จากรัตนบัณฑิตนะครับการแสดงเชียร์ลีดเดอร์นะครับ
ใช่ครับ
ก่อนที่เรา
พรีเมียร์ลีกนะสนามนี้ก็จะเปิดการเอาละเปิดมาหน้าประตูสวยด้วยโอ้โหคงเคลียร์มาได้ครับฝั่งของผู้แทน แต่ไม่มีใครลง ยิงซ้ำเข้าไปแล้วไป พิธีเปิด กิจกรรมที่เกิดขึ้นในวันนี้นอกเหนือจากกิจกรรมที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับงานเลี้ยงตอนเย็นก็จะมีด้วยแต่เดี๋ยวจะมีพิธีการที่จะมี ขบวนพาเหรดของ